สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยกับวาคอนเนอร์มาอีกแล้วนะครับผมสามตัวทีเด็ดจัดกันให้อีกแล้วเสิร์ฟกันให้อีกแล้วทุกวันนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดที่เด็ดแบบนี้กดติดตามกันไว้นะครับวันนี้ผมคิดวิเคราะห์มาให้แล้วอีกเช่นเคยนะครับผมไปกันที่คู่นี้เลยบาร์เซโลนาพบดอร์ทมุนด์นะครับต้องบอกว่าคู่นี้เจอกันมาในนัดล่าสุดเนี่ยเป็นบาร์ซ่าเนี่ยบุกชนะ สามสอง ส่วนฟอร์มนัดล่าสุดบาร์ซ่าเจ้าบ้านเนี่ยชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ส่วนทีมเยือนดอร์ทมุนด์ชนะ สาม และแพ้ไป สอง นะครับผมวันนี้สภาพทีมความพร้อมเจ้าบ้านบาร์ซ่าเนี่ยยังมีปัญหานักเตะบาดเจ็บหน้าเดิมๆนะครับผมแต่นักเตะตัวหลักๆเนี่ยยังอยู่กันครบนะครับผมนำโดยเลวานดอฟสกี้ลาฟินยาและตอเรสนะครับผมสามประสานเนี่ยยังอยู่กันครบนะครับผมส่วนทีมเยือนดอร์ทมุนด์เช่นเดียวกันนะครับผมยังต้องขาดแดนกลางตัวเก่านะที่มีการบาดเจ็บข้อเท้านะครับผมส่วนตัวหลักๆเนี่ยยังอยู่กันครบนะน่าจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมนะครับผมชุดที่นัดล่าสุดเนี่ยบุกไปกดไฟบวกกัน สี่หนึ่ง นะครับผมวันนี้ผมดูแล้วเนี่ยบาร์ซ่าเจ้าบ้านเนี่ยได้เปรียบอยู่แล้วที่เล่นในบ้านนะบวกกับขุมกำลังเนี่ยพร้อมเพรียงกันอยู่แล้วนะครับผมวันนี้ผมมองดูว่าคู่เนี่ยเป็นมวยถูกคู่นะครับผมเกรดบอลเนี่ยสูสีกันใกล้เคียงกันนะครับผมวันนี้ต้องบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยในบอลถ้วยเนี่ยค่อนข้างที่จะช่ำชองพอสมควรนะครับผมแต่วันนี้เรทราคามาที่บาร์ซ่าต่อลูกครึ่งเนี่ยผมมองว่าเยอะไปนะครับผมบวกกับดอร์ทมุนด์นะชั่วโมงเนี่ยฟอร์มเนี่ยดุดันเหลือเกินนะครับผมจัดจ้านเหลือเกินนะสองนัดล่าสุดเนี่ยกดไปเจ็ดเม็ดนะครับผมตอนนี้เกมรุกเนี่ยอันตรายจัดนะครับผมจัดจ้านนะวันนี้ผมดูแล้วเนี่ยถึงแม้ดอร์ทมุนด์มาเยือนก็ตามนะแต่ว่าสภาพความพร้อมวันนี้บวกกับนักเตะกำลังมีความมั่นใจอยู่ด้วยนะครับผมวันนี้ผมมองว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยไม่แพ้นะครับผมมาเยือนก็จริงแต่ผมมองว่าวันนี้ดอร์ทมุนด์เนี่ยเตรียมตัวมาดีนะครับผมอย่างน้อยวันนี้ดอร์ทมุนด์เนี่ยไม่แพ้แน่นอนนะครับผมดูแล้ววันนี้ถ้าให้ผมเลือกเนี่ยขอกัดฟันอยู่ทีมเยือนดอร์ทมุนด์ดีกว่านะครับผมโอกาสเนี่ยมากกว่าอยู่แล้วนะครับผมวันนี้ที่ได้ผมจัดไปเลยเสื้อเหลืองดอร์ทมุนด์ยันไหวจัดไปไปต่อกันคู่ต่อไปแล้วครับเป็นเกมระหว่างสวอนซีพบพีมัตนะครับผมต้องบอกว่าคู่นี้เจอกันมาในนัดล่าสุดเนี่ยเป็นสวอนซีเนี่ยบุกชนะ สองหนึ่ง นะครับผมวันนี้ฟอร์มห้านัดล่าสุดเจ้าบ้านเนี่ยสวอนซีเนี่ยชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งเช่นเดียวกับทีมเยือนพีมัตนะครับผมชนะสองเสมอสองและแพ้ไปหนึ่งนะครับผมต้องบอกว่าวันนี้สภาพความพร้อมเจ้าบ้านเนี่ยวันนี้ไม่มีปัญหาเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะคงใช้ผู้เล่นชุดเดิมนะครับผมชุดที่นัดล่าสุดเนี่ยบุกไปชนะดาร์บี้มา หนึ่งศูนย์ นะครับผมส่วนทีมเยือนพีมัตเช่นเดียวกันนะยังมีปัญหาเตะบาดเจ็บหน้าเดิมๆนะครับผมแต่คงใช้ผู้เล่นชุดเดิมนะครับผมชุดที่บุกชนะนอริชได้ สองหนึ่ง นะครับผมวันนี้ผมดูแล้วเนี่ยเจ้าบ้านสวอนซีเนี่ยได้เปรียบอยู่แล้วที่เล่นในบ้านนะครับผมแล้ววันนี้มาเล่นเนี่ยไร้ความกดดันและฟอร์มช่วงหลังๆเนี่ยดูดีขึ้นตามลำดับและอีกอย่างวันนี้สวอนซีเนี่ยต้องบอกว่ามาเล่นด้วยความสบายใจเลยนะครับผมเพราะว่าไม่ต้องดิ้นรนอีกการตกชั้นแล้วนะครับผมอยู่รอดปลอดภัยแล้วนะครับผมสำหรับสวอนซีนะส่วนทีมเยือนพีมาต้องบอกว่ากำลังดิ้นรนอีกการตกชั้นนะครับผมดูลองบวยนะวันนี้มาเจอกับสวอนซีเนี่ยผมบอกเลยว่าโอกาสรอดเนี่ยค่อนข้างยากนะถึงแม้ทีมเยือนเนี่ยต้องการแต้มก็ตามนะครับผมแต่ว่าสวอนซีนะชั่วโมงนี้เกมในบ้านเนี่ยไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับผมเกมรุกค่อนข้างที่จะจัดจ้านอยู่แล้วนะทำประตูได้ตลอดนะครับผมวันนี้ผมมองดูแล้วเนี่ยสวอนซีเจ้าบ้านอย่างน้อยไม่แพ้แน่นอนนะครับผมและเรทราคามาที่สวอนซีเจ้าบ้านต่อครึ่งควบลูกเนี่ยวันนี้ผมมองดูแล้วเนี่ยแรงจูงใจเนี่ยสวอนซีเนี่ยดูดีกว่านะครับผมไม่ต้องกดดันด้วยวันนี้น่าจะเปิดบ้านเก็บสามแต้มได้อย่างไม่ยากนะครับผมวันนี้พีมัตเนี่ยดูแล้วเนี่ยโอกาสรอดค่อนข้างยากนะครับผมเพราะว่ากดดันด้วยนะครับผมบวกกับต้องมาเยือนเจ้าบ้านที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงและเข้าที่อยู่ด้วยวันนี้โอกาสรอดค่อนข้างยากวันนี้ทีเดียวผมจัดไปเลยสวอนซีมีชัยจัดไปไปต่อกันที่คู่ต่อไปเลยครับเป็นเกมระหว่างตีเซนเซ่พบกับเบนฟิก้า ต้องบอกว่าฟอร์มห้านัดล่าสุดในรายการเนี่ยเจ้าบ้านชนะห้านัดรวดนะครับผมส่วนทีมเยือนเบนฟิก้าเนี่ยชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับผมต้องบอกว่าคู่เนี้ยฟอร์มเนี่ยต่างกันอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าความพร้อมเจ้าบ้านวันนี้ไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะคงใช้ผู้เล่นชุดเดิมนะครับผมที่แพ้ต่อปาเลเนสมา สองสี่ นะครับผมส่วนทีมเยือนเบนฟิก้าเช่นเดียวกันนะครับผมมีปัญหานักเตะบาดเจ็บหน้าเดิมๆนะครับผมแต่น่าจะไม่มีปัญหาในการจัดทัพลงบู๊ในคืนนี้อย่างแน่นอนเพราะว่าระดับทีมมันค่อนข้างต่างกันอยู่แล้วนะคงใช้ผู้เล่นชุดเดิมนะชุดที่นัดล่าสุดเนี่ยกดปอร์โต้มา สี่หนึ่ง คู่นี้ต้องบอกว่ามาตรฐานทีมเนี่ยค่อนข้างต่างกันอยู่หลายเท่านะครับผมเจ้าบ้านตีเนเซ่เนี่ยเป็นทีมลีกระดับสี่นะต้องบอกว่าเข้ามาถึงในรอบนี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับผมถึงแม้ที่ผ่านมาเนี่ยจะชนะคู่แข่งมาได้และเข้ามาถึงในรอบนี้นะครับผมแต่ก็เป็นทีมที่อยู่ในลีกระดับเดียวกันนะครับผมแล้ววันนี้ต้องมาเจอกับทีมยักษ์ใหญ่อย่างเบนฟิก้าเนี่ยวันนี้ผมมองดูในโอกาสรอดค่อนข้างยากนะครับผมและ rate ราคามาที่เบนฟิก้าเป็นต่อถึงสามลูกเนี่ยวันนี้ถ้าให้ผมเลือกผมขอมองไปที่ทีมเยือนเบนฟิก้าเนี่ยดูดีกว่านะครับผมเพราะว่าเบนฟิก้าต้องบอกว่าได้เปรียบทุกขุมกำลังจริงๆนะครับผมเกรดบอลดูดีกว่าขุมกำลังดูเหนือกว่าและก็ตัวนักเตะนะดูเหนือกว่าอยู่หลายเท่านะครับผมวันนี้ผมมองดูแล้วเนี่ยอา rate ราคามาที่ทีมเยือนเป็นต่อสามลูกเนี่ยวันนี้เบนฟิก้าเนี่ยคงปิด job ได้อย่างไม่ยากนะครับผมถึงแม้จะเป็นเกมเย่าเยือนนะแต่ผมมองว่าวันนี้เบนฟิก้าเนี่ยน่าจะปิด job นัดนี้เลยนะครับผมแล้วก็เก็บแรงเอาไว้ลุ้นในบอลลีกดีกว่าอย่างน้อยๆสามเม็ดในมีให้เห็นอยู่แล้วนะครับผมสำหรับเบนฟิก้านะวันนี้เม็ดแรกมาเร็วเนี่ยเม็ดสองเม็ดสามนั้นไหลมาแน่นอนวันนี้ที่ได้ผมได้จัดไปเลยเบนฟิก้าซ่าจริงๆจัดไปแล้วสำหรับใครที่อยากได้แนวทางดีๆแบบนี้นะครับผมหน้าโปรไฟล์ได้เลยหรือ add มาที่ ซี เอ็น สามสาม มาเข้าสู่พระราชวังคอนเนอร์เราไปด้วยกันนะอยากให้เปิดใจนะครับผมมาเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะหนึ่งตัวสามตัวจัดให้ทุกวันอยู่แล้วนะครับผมและสำหรับคลิปเด็ดๆแบบนี้อยากแชร์ให้ใครดูนะเก็บ save ไว้ดูคนเดียวนะครับและสำหรับวันนี้สวัสดีครับ